สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้มาแจ้งข่าวชาวสวนยางพาราทุกท่านนะคะ ก็คือแจ้งราคากลางยางพารา ประจำวันที่ 30 มกราคม 2567 นั่นเองค่ะ ยางทั้ง 4 ชนิดวันนี้ปรับเพิ่มขึ้นอีกแล้วนะคะ ทะลุ 70 บาทด้วย เรามาเริ่มกันที่น้ำยางสดณหน้าโรงงาน DRC ไม่ต่ำกว่า 35% ประจำวันที่ 30 มกราคม 2567 ค่ะ ก็คือวันนี้นั่นเองอยู่ที่กิโลกรัมละ 65 บาท 20 สตางค์ต่อกิโลกรัม ซึ่งปรับเพิ่มมาจากเมื่อวานนี้ 40 สตางค์ต่อกิโลกรัมนะคะสำหรับน้ำยางสดณหน้าโรงงานค่ะ ต่อมาเป็นยางแผ่นดิบคุณภาพดี ความชื้นไม่เกิน 3% ค่ะ ราคากลางวันนี้ 66 บาท 64 สตางค์ต่อกิโลกรัม ยางแผ่นรมควันชั้น 3 ชนิดไม่อัดก้อน ราคากลางวันนี้ 71 บาท 9 สตางค์ต่อกิโลกรัม ซึ่งก็ปรับเพิ่มขึ้นมานะคะ จากเมื่อวานนี้ 60 สตางค์ 66 สตางค์นะคะ ลืมบอกยางแผ่นดิบคุณภาพดีปรับเพิ่มขึ้นมาจากเมื่อวาน 1 บาท 16 สตางค์นะคะ ต่อมาเป็นยางก้อนถ้วย DRC 100% ราคากลาง 52 บาท ซึ่งก็ได้ปรับเพิ่มขึ้นมาจากเมื่อวานนี้ 1 บาทนะคะสำหรับยางก้อนถ้วยค่ะ และนี่ก็คือประกาศราคากลางเปิดตลาดประจำวันที่ 30 มกราคม 2567 ของยางทั้ง 4 ชนิดนั่นเองค่ะ ก็คือวันนี้ยางแผ่นรมควันชั้น 3 ไม่ผิดคาดนะคะ ปรับเพิ่มขึ้นเป็น 71 บาทเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวรอดูนะคะว่าในสัปดาห์นี้ วันนี้จนถึงวันศุกร์นี้จะขยับขึ้นเท่าไหร่ จะอยู่ที่ 75 บาทต่อกิโลกรัมตามที่ชาวสวนยางได้คาดการไว้หรือไม่นะคะ เดี๋ยวเราติดตามกันด้วยนะคะ